สองถึงสามขวบ สองถึงสามขวบมีหน้าที่ทางจิตวิทยาที่สำคัญก็คือการสร้างตัวตนคือ self การสร้างตัวตน ก่อนจะไป EF ซึ่งมีคำว่า self control การควบคุมตนเอง มนุษย์ก็คือลูกของเราต้องมีคำว่าตัวตนก่อนก็คือ self วิธีสร้างตัวตนหรือ self นั้นสร้างสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งสร้างแม่ ขั้นตอนที่หนึ่งสร้างแม่ ขั้นตอนที่สองสร้างสะพานไปหาแม่ ก็คือสายสัมพันธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า attachment คือสายสัมพันธ์ ขั้นตอนที่สามจึงสร้างตัวเอง สร้างตัวเองที่ปลายสะพานด้านนี้ คือเราคือ self วิธีสร้างแม่ก็ ก็ดังที่เลี้ยงให้ทราบ เลี้ยงให้ดีที่สุด ตอนตอนเด็กแรกเกิดจนถึงสามเดือน แม่กับลูกเป็นสิ่งมีชีวิตหน่วยเดียวกัน เราเรียกว่าออทิสติก หน่วยเดียวกัน เป็นตายด้วยกันตามทฤษฎีนะฮะผมจะมีคำพูดเสมอว่าแม่ทำผิดได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตายห้าม ห้ามนะฮะช่วง สามถึงหก เดือน เราเรียกว่า symbiotic แม่กับลูกเป็นสองชีวิตละ แต่ยังพึ่งพิงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนหนึ่งตายคนหนึ่งต้องตายด้วยตามทฤษฎีอยู่ เป็น symbiotic พ้นหกเดือน พ้นหกเดือนที่ที่ลูกจะเริ่มกำหนดความเป็นแม่ขึ้นมาจริงๆกำหนดความเป็นแม่ขึ้นมาจริงๆเริ่มตั้งแต่น้ำนมที่ผ่านคอ เต้านม หัวนม ท่อนแขน เสียงหัวใจด้านซ้าย ร้องเพลง พุ่มพวงนะฮะร้องเพลงเสียงแม่ร้องเพลงอย่างนี้นี่เองไม่ได้เรื่องเลยนะฮะทำนองนี้ความเป็นแม่ก็จะชัดขึ้นทุกวันจากหกเดือนจนถึงสามขวบ ชัดขึ้นเรื่อยๆวันต่อวันวันต่อวันถ้าแม่อยู่ ถ้าแม่อยู่แน่นอนพวกเราทำงานโลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นก็กรุณาอยู่ให้เยอะที่สุดก็เท่านั้นนะครับไม่รู้จะทำยังไงก็กรุณาอยู่อยู่ให้เยอะที่สุดไปทำงานสายหน่อยแล้วก็กลับบ้านเร็วหน่อยนะฮะวอกแป๊บออกจากที่ทำงานอย่าให้เจ้านายเห็นนะฮะสร้างสร้างตัวตนของลูกให้ดีที่สุดพอแม่มีจริงพอแม่มีจริงเด็กก็จะสร้างสายสัมพันธ์คือ attachment ตัวอย่างของสายสัมพันธ์ที่ที่ผมจะยกเสมอก็คือก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดตอนตอนสิบสองเดือน ตอนสิบสองเดือน เด็กจะเริ่มเตาะแตะไปจากเราไปจากแม่นึกออกไหมฮะจำได้เนาะสามเก้าห้าเก้า หันมาดูเสมอ พวกเราก็ตบมือดีใจเก่งจริงจริงเดินได้สามเก้าห้าเก้าเขาจะเดินห่างออกไปเรื่อยๆสิบเก้า ยี่สิบเก้าหันมาดู หันมาดู ระยะทางจะห่างขึ้นทุกทีทุกที ทุกทีทุกทีทุกวันทุกวัน และ หันมาดูเราน้อยลงทุกวันทุกวัน เหมือนกันนะฮะ ผมก็จะพูดเสมอว่าในต่างจังหวัดเราก็จะซื้อรถเครื่องให้เขาคันหนึ่งมันก็บลึ้นไปเลย มันไม่กลับมาอีกเลยป่ะ นะฮะ เย็นกลับก็เรียกกลับก็ไม่กลับหกโมงกินข้าวเย็นก็ไม่กลับสี่ทุ่มก็ไม่กลับอีกสามปีพาลูกสะใภ้กลับมา พร้อมหลาน แปลว่าสายสัมพันธ์ยังดีใช้เวลาสามปี ดึงกลับ ระยะทางที่ยืดออกไปคือสายสัมพันธ์นะฮะ หลายปีก่อนมีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ผมไม่ได้ตัดหนังสือพิมพ์นั้นไว้เสียดายมาก ที่ที่คุณแม่ล่ามเด็กคนหนึ่งใช้โซ่ล่ามล่ามจริงๆเลยล่ามติดโต๊ะในครัวเพราะว่าเด็กคนนี้ไม่เคยไปโรงไปโรงเรียนแล้วเลี้ยวขวาเล่นเกมตลอดก็ก็ล่ามติดเลยโซ่เส้นนั้นคือสายสัมพันธ์ ง่ายมากโซ่ตรวนที่ล่ามล่ามเด็กคนนั้นไว้กับโต๊ะในครัวคือสายสัมพันธ์แม่ลูก แม่ลูก เป็นเครื่องประกันว่าเขาไม่ออกนอกลู่นอกทางไปเล่นเกมแน่แน่ แน่ๆคำถามก็จะกลับมาที่ผมถามภรรยาแหละลูกชายผมไปอยู่ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่ม สี่ตัวคนเดียว เงินก็เผลอให้มันไปแล้ว <laughs> เงินมันก็มี แล้วก็สติปัญญาก็โอเคเรียนทำไม ไปเรียนหนังสือทำไม ทำไมไม่ใช้เงินมาเที่ยวพารากอนทำอย่างอื่น คำตอบที่ผมมีในใจมีให้ภรรยาก็คือสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ ลูกยังคงหันมาดูเราเป็นระยะระยะ ไม่ได้หันจริงละ ไม่ได้หันจริงละเพราะเราสองคนอยู่ในใจเขาที่นู่น ลูกสาวผมไปไกลกว่านั้นอีกไปต่างประเทศทำไม ประคองตัวอยู่ได้ยังไงตัวคนเดียวพ่อแม่หมดสิทธิ์ไปดูเลยว่าตัวจะดริ้งคืนไหนดานซ์คืนไหนสารพัด นะฮะสารพัดหมดสิทธิ์ไม่มีทางทำอะไรได้เลยอ่ะยาเสพติดเป็นเบื่อ ในต่างประเทศก็มีในต่างประเทศก็มีเป็นเบื่อรอดได้ยังไง คำตอบคือเขาเหลียวมาดูเราเป็นระยะระยะ คือคำตอบซึ่งจริงจริงทั้งในในตำราจริงทั้งในการตรวจผู้ป่วยของผม แล้วก็จริงทั้งดูแลลูกสองคนจริง จริงดังนั้นสายสัมพันธ์นี้จะเป็นเรื่องสำคัญ แข็งแรงไม่ใช่ศีลธรรมไม่ใช่ คำสอนที่โรงเรียน นะลูกเราจะไปดีหรือไม่ดีอยู่ที่ attachment หรือสายสัมพันธ์สายสัมพันธ์นี้ยืดยาวตลอดกาลไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุดแปลว่ารอบโลกได้หลายรอบ หลายรอบนะฮะดีกว่านั้นคือ ก็คือ พ่อแม่ตายแล้ว ก็ยังอยู่ สายสัมพันธ์ก็ยังอยู่ ดียิ่งกว่าอีกก็คือพ่อแม่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แม้กระทั่งเป็นอาชญากร เป็นนักการเมืองที่คนเกลียดชัง ยังอยู่ สายสัมพันธ์ยังอยู่ เป็นเรื่องของพ่อแม่ลูก ตรงนี้สร้างตอน สามขวบ หกเดือนถึงสามขวบ พัฒนาการเด็กมีเรื่องน่าปวดหัวข้อหนึ่งคือสิ่งที่เราเรียกว่าเวลาวิกฤต นะคือ critical period เวลาวิกฤต แปลว่าไม่ทำอด ไม่ทำอด เนาะสิบสองเดือนแรกไม่เลี้ยง เตรียมตัวอด สิบสองเดือนแรกเป็นช่วงที่เขายอมเราทุกอย่างของง่ายๆใช่ไหมครับอุ้มกอดฟัดเวียงด่ายังไม่โกรธเราเลย สิบสองเดือนนะด่ามันยังไม่โกรธเลย ทำได้ทุกอย่างเทพเจ้าชัดๆไม่ทำหายหัวไปไหน ไปทำงานขอโทษไปทำงาน ทำนะผมก็ทำ สองถึงสามขวบเป็นวัยที่ก็เริ่มดื้อก็ใช่ก็เริ่มดื้อก็ใช่ แต่ว่าเขายังขาดเราไม่ได้ เราจะอุ้มจะกอดเมื่อไหร่ เขาก็ยอมง่ายๆง่ายๆเมื่อเทียบกับวัยรุ่นพวกเราก็เห็นแตะตัวมันวิ่งหนีนะฮะ ดังนั้น critical period มันมามันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ทางชีววิทยามันเป็นเรื่องทางจิตวิทยาด้วย ของมันง่ายก็ไม่ทำเป็นวัยรุ่นจะกลับมากอดมาให้นมเขาไม่เอา ประเด็นคือเขาไม่เอาถ้าเขาเอาก็ดีสร้างใหม่ สร้างพีระมิดทีละชั้นใหม่ประเด็นคือเขาไม่เอา นะฮะดังนั้น ตัว ตัวคุณแม่ที่มีจริง ตัวสายสัมพันธ์ที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณ แรกเกิดถึงสามขวบ หลังจากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยการสร้างตัวตนก็คือเซลฟ์ตัวเอง ตัวตนคืออะไรที่ใช้เป็นประธานของประโยคคำนิยามของผมง่ายมากตัวตนคืออะไรคือประธานของประโยค ลูกของเราเด็กคนนี้จะมีตัวตนไปทำนู่นนี่นั่นตลอดชีวิตที่เหลือเพราะฉะนั้นตัวตนต้องมีต้องแข็งแรงต้องชัด แล้วก็คำพูดที่ผมพูดเสมอคือต้องมีตัวตนให้รัก ต้องมีตัวตนให้รักให้ห่วง จะฝ่าไฟเหลือง คิดดีๆคิดดีๆมีอะไรต้องคิดหนึ่งหันไปดูแม่ชนพอดี <laughs> จะฝ่าไฟเหลืองมาเลยหันไปดูแม่ชนพอดีนะฮะ แม่ต้องอยู่ในใจแล้วจะฝ่าไฟเหลืองแม่อยู่ ในสัมพันธ์ดึงไว้บลึ้นสายสัมพันธ์แม่ดึงปึ๊กตกรถอีกคอหักนะฮะ บางทีแม่ก็ทำให้ลังเลเนาะ ตัวตนจะฝ่าไม่ฝ่าจะฝ่าไม่ฝ่า วัดดวงกันละเสี้ยววินาที นึกออกไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้เรามีศัพท์สมัยใหม่ว่า EF ทั้งหมดที่เล่ามาเรามีศัพท์สมัยใหม่ว่า EF จะฝ่าไฟเหลืองหรือไม่ฝ่า อยู่ที่ EF ดีหรือไม่ดี คิดให้ดี คิดให้ดี สิบสี่ กุมภาพันธ์ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ เขาก็ลือกันนักหนาว่าเป็นเรื่องทุกที มันก็พ้นสมัยผมแล้วนะ สมัยผมไม่เห็นมีอะไรเยอะขนาดนี้เนาะ อยู่กันสองต่อสองในห้องลืมเตรียมถุงยางอนามัยเนาะ เอช ไอ วี หนึ่งครั้งอาจจะไม่ติดก็ได้ ทำไม่ทำ ทำไม่ทำนะฮะ แต่ก่อนผมก็จะบรรยายว่า เหลียวไปดูแม่ก่อน สายสัมพันธ์ของแม่ดึงไว้ มีตัวตนให้เสี่ยงไหม แน่ใจนะว่าอยากเสี่ยง พอสิบปีหลังเราก็มีคำศัพท์ใหม่ executive function ที่ดีกว่า ก็จะชั่งน้ำหนักได้ดีกว่า จะเสี่ยงไม่เสี่ยง ลืมซื้อถุงยางอนามัย ออกไปทำนองนี้นะฮะ ไม่ ไม่ได้บอกให้เลิกนะฮะ แค่ออกไปซื้อเฉยๆ แล้วแต่ แล้วแต่ ยุคสมัยเปลี่ยนทำให้การบรรยายเรื่องพวกนี้เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ พอสร้างตัวตนเสร็จ นั่นก็เป็น เป็นประมาณปลายขวบปีที่สาม ตัวตนก็จะพัฒนาต่อไป